ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการไอเดียที่ยังเซนเคยเนาะเป็นรายการที่จะพาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวข่าวไอทีนั่นเองและนอกจากการอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วฮัยังมีรีวิวอุปกจณตและนอกจากนี้ยังมีการแนะน Trick ําทริคดีๆหรือแอปเด็ดๆที่ท่านผู้ชมนั้นยังไม่เคยห oh. ุ้มก่อนเราจะมาแนะนาให้ท่านผู้ชมนั้นได้หุ้ก่อนถ่ยเลยเขาจะมาเริ่มต้นด้วยการอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนเลยมื้อนี้มีการอัปเดตอยู่3หัวข้อเนาะหัวข้อที่1ึก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับภาพลุท้ที่่มาม iPhone 15 Pro า a บที่มาพร้อมสายสาก USB-C มันจะเป็นหนอะไดเฮาจะมาเบิ่งน้ำกันแล้วข่าวต่อมาเนาะเป็นข่าวที่ทมาจากบริษัทซัมซุงเนาะก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับกล้องของซั s ซุงนั่นเองที่ทั้งบริษัท DxoMark ที่เป็นบริษัททดสอบประสิทธิภาพข,ของกล้องที่ได้หับการหับห้องทั่วโลกนั่นเพิ่นได้ออกมาว่าเกี่ยวกับ Samsung s a m s u n Galaxy g S3 Ultra นั่นเองและข่าวสุดท้ายในมื้อนี้เนาะก็คือเป็นข่าวที มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆของวอ a t s a ส p สำหรับ iPhone นั่นเองเขาจะมาเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามันมีอีกอย่างใหม่แล้วเราจะมาเริ่มต้นด้วยข่าวการอัปเดตเนาะที่ว่ามีภาพรุดหรือว่าภาพเรนเดอร์ของ iPhone 15 Pro Max ออกมาที่มาพร้อมสายสาก USB-C ซึ่งสายสาก USB-C นี่มันเป็นสายสากที่แปลว่าหลายคนอาจจะเข้าใจนะว่ามันเป็นการแสายสากที่ทายข้อมูลทายข้อมูลแบบโอนข้อมูล,มลได้ไวนะ ไว้กว่าสายส่าแบบไลนะิงเนาะซึ่งสาเหตุนี้มันก็เป็นมาจากแบบสภาพยุโรปหรือว่า EU เนาะที่เพิ่นได้มีการบังคับใช้กฎหมายที่แบบใครจะไปจำหน่ายอยู่ในอ่าอยู่ในยุโรปนี่ก็ต้องได้ให้แบบมีสายส่าแบบไทซี่เนาะถ้าบเฮ็ดเป็นไทซี่ก็จะบ่สามารถขายผลิตภัณฑ์ตัวเองหรือว่าขายสมาร์ทโฟนของตัวเองในสภาพยุโรปได้ซึ่งกฎตัวนี้แน่นอนนะทาง Apple ก็รู้สึกว่าโบค่อยมากบานใดแต่กะ แต่กับจาเป็นต้องได้ปฏิบัติเพราะว่ามันเป็นกฎทีทางสหภาพยุโรปนะเพื่นบังคับให้เหตุถ้าโบท้าโบปฏิบัติตามก็แสดงว่าจะบบสามารถจําน่ายอุปกรณ์ของตัวเองได้ แต่แน,น่อน,นอน Apple เพื่อนกั็มีคอจํากันหรือว่ามีความงุกของเทคโนโลยีตัวเองหน่อยหนึ่งก็คือเพื่อนจะใส่เพื่นจะใส่ u s b USB-C หรือว่า Type C นี่ให้เฉพาะ iPhone 15 Pro Max และ iPhone 15 Pro ธรรมดาซึ่งในรุ่น15 15ธรรมดานี้อาจจะใส่เป็น Lightning อยู่คืเก่าแต่ขราวนี้เนาะเขาก็ยังบในแน่ใจว่า มันจะเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมนะเขาจะมาติดตามน้่มกันในเดือนกันยานที่กำลังจะมาหอดนี้เนาะเขาจะมาเบิร์นนุมกันว่า iPhone 15 Pro Max ที่ว่ามีภาพเรนเดอร์ออกมาแบบนี้นะมันจะเป็นเพ่องเทโบหรือว่าเปลี่ยนเพียงเคภาพที่แบบสร้างขึ้นมาซื่อเขาจะมาเบิร์นุ้กันเนาะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวจาก Apple เนาะที่เป็นภาพเรนเดอร์เป็นภาพรูดออกมาที่ว่ายูเซอร์ท่านหนึ่งเนาะที่ว่าเพิน่น มีนามว่าอ,อันโนทเวนิวันอันจากทวิ t เตอร์นั่นเองแล้วเขาจะพาติดตาเมืองว่าข่าวตัวนี้เนาะมันจะเป็นข่าวแท้หรือว่าข่าวปลอมเนาะและในข่าวต่อไปเนาะเขาจะมาอัปเดตเกี่ยวกับบริษัท Dxomark ซึ่งเป็นบริษัทที่ทดลองประสิทธิภาพของกล้องโดยได้หับการหับห้องจากทั่วโลกนั่นเอง <Wow. S 1> ซึ่งบริษัท Dxomark เพิ่นได้ทดลองเกี่ยวกับ กล้อง Samsung Galaxy s 3 Ultra ซึ่งทาง Samsung นั้นหากได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งเป็นซีรีส์ล่าสุดจากของค่ายของ Samsung นั่นเองแต่คะแนนของ Samsung Galaxy s 3 Ultra นี้หุ้นสิกว่าฮ็ดคะแนนได้โบหลาย ถ้าเทียบกับ iPhone 13ก็แสดงว่า iPhone 13 Pro นั้นมีคะแนนสูงกว่าเพียง1คะแนนซึ่งบริษัท DxOMark นี้เพิ่นได้จัดอันดับกล้องที่ว่าดีที่สุดใน10อันดับเนาะซึ่งในอันดับที่1น,นั้นได้แก่ Huawei Mate 5 0 Pro ซึ่งอันดับที่2และอันดับที่3ได้คะแนนเท่ากันนั่นก็คือ Google Pixel 7 Pro o อ n e r Magic 4 Ultimate และส่วนอันดับทีซีนอเป็น iPhone 14 Pro Max และ iPhone 14 Pro และนอนอยู่ในอันดับ5และส่วนในอันดับ6นอเป็นหัวเว่ยี่50 Pro และส่วนอันดับ7และอันดับ8และอันดับ9นี้ได้แก่ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max และรวมถึง Xiaomi 11 Ultra และส่วนในอันดับที่10นี้ได้แก่ Google Pixel 7และ Samsung Galaxy S3 Ultra เป็นอย่าง Samsung Galaxy S3 Ultra จึงตกอยู่อันดับสุดท้ายเนาะซึ่งก็คืออันดับที่10เป็นเหตุมาจากรุ่นก่อนหน้าน้คือ S2 Ultra เนาะมันจะมีข้อดีกว่า Galaxy S3 Ultra อย่างเส้นไว้บาลานซ์จะดีกว่าแต่รุ่น ล่าสุดจากทางซีรีส์ของซัมซุงนี่ก็คือแบบไวบาลาร์อาจจะด้อยกว่าซัมซุง Galaxy S2 Ultra เนาะแต่เขาจะมาเบิงนเนาะทางบริษัท DxOMark เพิ่นก็นได้ระบุข้อดีแล้วข้อเสียของซัมซุง Galaxy S3 Ultra เขาจะมาเบิงอย่างนี้เนาะมันจะมีข้อดีก็คือกล้องของซัมซุง Galaxy S3 Ultra นะเป็นกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถรันฟีเจอร์ต่างๆเราสามารถนําใส่กล้องนั้นให้มีประสิทธิภาพสูงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือถ่ายวีดีโอนั้นมีความแบบ ประสิทธิภาพแบบยอดเยี่ยมอีกนะแล้วต่อมาเนาะการเรนเดอร์ภาพของ Samsung Galaxy S3 Ultra นี่ถือว่าเฮ็ดได้ดีหลายเพราะว่ามันเป็นการเรนเดอร์ภาพที่ไวและก็คมแล้วต่อมาเนาะออโต้โฟกัสย่างแน่นอนเนาะ S3 Ultra นี่คุณฮ็ดได้ออกมาดีหลายซึ่งว่ามันเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่แบบโตโท็อปที่หให้แบบออโต้โฟกัสนี่สามารถแบบถ่ายวิดีโอได้โหดอีๆ ยังทีได้เคยไปรีวิวหรือได้สัมผัสมาโดยส่วนตัวตคิดว่า S3 Ultra นี้ถ่ายวิอได้แบบโหดีหลีแลวกันถ่ายหูปแบบเป็นภาพนิ่งนี้โหดีอลีเลยกันแล้วกล้องเชลโฟตโต้ของ S3 Ultra นี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเนาะสามารถซูมได้ระยะไกลแล้วก็เก็บดีเทลได้ละเอียดเนาะแต่ว่าในข้อดีมันก็มีข้อเสียอยู่ือก,กันก็คือการเก็บความละเอียดภาพนั้นเมนหน่อยลงกว่า S2 Ultra และเพราะว่า เอสโาอันี้นะมันอันโบสามารถเก็บความละเอียดได้หลายในภาวะแสงน้อยหรือว่าการถ่ายวีดีโอในแสงน้อยนะฮ็ดให้รู้สึกว่าสัตเตอร์หันซ่าละแบบยังมีน้อยอยู่ในบางครั้งนอถ่ายวีดีโอในแสงน่อยหรือว่าถ่ายหุ้มในแสงน่อยมันจะฮให้สัตเตอร์มีการประมวลผดหรือว่าไวเบลานั้นผิดซึ่งมันจะเป็นข้อด,ด้อยเนาะ ก็คือ S2 u l t อ a นี่มันจะรู้สึกว่าไว้บลานี่จะตรงกว่า s Ultra อ u l t า a าะและซึ่งขอได้ต่อมาเนาะก็รู้สึกว่าการหับแสงและการการโฟกัสเนาะรู้สึกว่ามันยังบ่เปเาะปันไดเพราะว่ามันยังบ่ค่อยสอะเทียนเนาะสำหรับรุ่นราสสูนี้รู้สึกว่าเออมันก็นยังมีบั๊กหรือว่ามีขอ้อบกพร่องอยู่แต่ Samsung ก็ก็พัฒนาและกะแก้ไขอย,อยู่ในชะ่วงนี้เนาะ และนอกจากนี้เนอะทางบริษัท Dxo มากัยังได้กล่าววา่าการทดลองของ Samsung Galaxy S3 Ultra นี่เหตุคะแนนได้สูงถึง140คะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่ตำกว่า iPhone 13 Pro Max 1คะแนนซึ่ง iPhone 13 Pro Max นี่ได้คะแนนได้คะแนนการจัดอันดับอยู่ที่141คะแนนซึ่งกับ่ได้รุดลื่นกันหลายแต่เป็นการจัดอันดับที่เป็นแบบเพื่อเทียบให้ได้หู้ย่างชัดเจนนว่ากล้องมันดีแบบใดหรือว่าคากแบบไดก็คือ iPhone 13 Pro Max นี่ก็ยังแบบได้คะแนนลื่นกว่านึงคะแนนเนาะแล้วต่อมาเนาะก็คือ Samsung Galaxy S3 Ultra นี่เป็นกล้องที่แบบมีศักยภาพสูงเนาะในการถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่ก็ถือว่าให้ได้ดีพอสมควรเนาะเพราะว่า Dynamic Range นี่มันมีความวกว้างเนาะสามารถหับเสงได้หลายระดับเนาะในการถ่ายหรือว่าวิดีโอเพราะว่าโดยส่วนตัวคิดว่า Galaxy S3 Ultra นี่คงจะว่ามันมีการสันภายในตัวและมีการประมวลสูงเนาะ อย่างเซนที่ว่าเพื่นได้บอกมาว่ากล้องหลังนี่มีความละเอียดสูงถึง200ล้านพิกเซลโดยส่วนตัวได้ไปสัมผัสมาแล้วก็รู้สึกว่า200ล้านพิกเซลนี่ก็รู้สึกแบบละเอียดแลด้วก็คมดีแบบซูมร้อยเท่าก็งรู้สึกว่ามีดีเทลสูงเต่การซูมร้อยเท่านี้ก็ยังไม่ได้ดีพอสมควรเนาะก็คือ Huawei ก็คือหัวเว่ยอ่าเมดห้า0ิ r โปรแล้วก็เฮอร์เนอร์เมจิกโปรอัลติเมทนี่การซูมร้อยเท่าหรือว่าการซูมโดยไส้เลนส์เทเลโฟโต้นี่จะดีกว่าเอสโซมอัลตร้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นคอดอยทีแบบเบ่งได้ชัดเจนเนอะทางซ้ำซูมก็ยังคัฒนา ระบบตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่าพัฒนากล้องตัวเองให้ดีขึ้นเนาะเลยนอกจากนี้เนาะสำหรับกล้องที่ว่าเป็นอ t ตราวายเนาะก็ยังมีปัญหาในการเลนเร์ภาพอยู่บางเทือบางเทือก็แบบมีการเลนเดอร์ภาพซ่าหรือว่าการเลนเดอร์ภาพโบไดก็คือแบบไวบะล้านหรือคอนทราสนี่บวชเถียดเนาะก็โดยรวมแล้วกับหูสึกว่ามันก็โอเคอยู่แต่หูสึกว่ามันก็มีข้อด้อยหลายกัว่า s 2ซงอะตรที่เปิดตัวก่อนหน้าน,นี้เนาะและทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากบริษัท DXOMar k ที่ เพิ่นได้มีการทดลองประสิทธิภาพของกล้องแต่ละรุ่นเนาะและข่าวต่อมาเนาะเขาจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆของ WhatsApp สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่เป็น iPhone นั่นเองก็คือฟีเจอร์นี้เพิ่นได้ปล่อยออกมาก็คือมีชื่อว่า picture in picture หรือเขาจะเข้าใจในภาษาเรานั่นก็คือเป็นหน้าต่าง้อยที่ว่าเขาสามารถออกแอปในช่วงที่เขากําลังสนทนาหรือว่าคอววิดีโออยู่เขาสามารถออกจากแอปแล้วเขาก็ยังเห็นคู่สนทนาเขาได้อยู่ฉะนั้นแล้วฟังก์ชันตัวนี้มีื้อว่า p i t u u r in n p i t u u r e ซื้อยู่ยของอฟีเจอร์นี้ก็คือ PIP นั่นเองซึ่งมันเป็นประโยชน์หลายหนสำหรับการนําใส้ WhatsApp ฟีเจอร์อตัวนี้แต่ว่า จะมีข้อจํากัดเนาะสําหรับ iOS ที่ต่ากว่า12ลงมาแมนจะบอ่สามารถนําใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ได้ <S 2> <S 2> ถ้า iOS 12ขึ้นไปเนาะจะสามารถนําใช้ ฟีเจอร์ที่เป็น picture i n f o picture ได้ฉะนั้นแล้วการนำใส้ฟีเจอร์ตัวนี้ฮุกึว่ามันเป็นประโยชน์หลายเนมันจะเห็นหเฮาสามารถนำใส้แบบนำใส้แอปพลิเคชันหรือว่านำใส้สมาร์ทโฟนของเฮาแบบ multi task ก็คือการนำใส้หลายๆอย่างในเวลาเดียวอย่างเช่นเฮาวิดีโอคอลอยู่เขาออกจากว t s a อปแล้วเฮาไปใส้แอปอื่นถ้าเฮาก็ยังเห็นคู่สนทนาและคู่สนทนายังเห็นเฮาอยู่บ่คือแต่ก่อนเนาะการคอวีดี d อ o c ถ้าเฮาออกจากแอปแล้วเฮาก็จะว่าเห็นไฟล์กลงกันข้ามแล้วไฟล์กลองกันข้ามจะเห็นเฮาแล้วกล้องหังจะเป็นการปิดถ้าเฮ จะให้คนอื่นเห็นเขาต้องได้เข้าไปแอปแต่ตอนนี้บอเลยฟีเจอร์ตัวน,นี้ก็คือพิจารณาในพิจารณาพ a จาร e ที่เด็ดอีหลีสำหรับยุคนี้และท้งมดนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เขาได้มาอัปเดตและนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ห้ามูถึงสามค่เนาะได้เบรกต่อไปเนาะเป็นเบรกที่จะพาท่านผู้ชมมาแนะนำหรือว่ามาหูทริคดีๆในการนำใช้อุปกรณ์หรือว่าแอปเด็ดๆน,น,นั่นเองอย่าลืมติดตามในเบรกต่อไป แล้วก็ครับรรมาในเบรกที่2ของรายการเนาะเป็นเบรกที่จะพาท่านผู้ชมมาแนะนำทริกดีหรือว่าแอปเด็ดนั่นเองซึ่งเมื่อนี้เนาะมี3แอปเด็ดที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชม,มในหูนั่นก็คือแอปโฟกัสซึ่งเป็นแอป,ปที่สามารถแต่งหูหน้าชัดหลังเบลอได้เพราะว่าเฮาอันจะถ่ายผ่านกล้องโทรศัพท์เขาสามารถแต่งได้คือกล้องโปรได้ oh. แล้วแอป,ปที่2นั่นก็เป็นแอปสแนปซีดเนาะ คิดว่าท่านผู้ชมอาจจะเคยใช้แอปนี้มาก่อนหรือว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมืู้นํามือหนี้งอาจะมาบอกเนาะซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้แต่งหุปมน้ะมีหลายฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันเนาะ่ว่าจะเป็นการแต่งโทนสีหรือว่าการแต่งแบบบิวตี้และนอกจากการแต่งแบบบิวตี้โดยส่วนตัวเนี่ยมักฟังก์ชันหนึ่งก็คือการเลือกแต่งบางส่วนหรือว่าแต่งสีที่เขาต้องการอย่างเช่นเขาแต่งหุ้มนาาสมมติว่าเขาถ่ายกับมู่แล้วเฮาดรอปเฮาเฮาเฮาตกไฟเขาสามารถเลือกส่วนของเขาแต่งแต่งตาพาดของเขาได้ และแอปนี้นะมันสลาดแหงและมีฟีเจอร์หลายแหงและทริคสุดท้ายเนาะก็คือการดาวน์โหลดคลิปจากทิกตอกในดๆบอห้มีลายนาะำเขาจะมาเริ่มทีแอปแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือแอปโฟล u กัสนั่นเองและนี่ก็คือสมหน้าของแอปโฟล์กัสเนาะซึ่งเป็นแอปที่โหลดฟรีแต่ภายในแอปนั้นกับบอได้ฟรีเนาะมันจะมีบางฟังก์ชันที่ยัง แต่มันก็นยังมีฟีเจอร์แบบฟรีให้เฮาด้ใซ้อยู่โดยส่วตัวแล้วฟีเจอร์ฟรีกับเพียงพอแล้วนะสำหรับการแต่งรูปเดี๋ยวเขาจะมาสาธิตเบืงนะ้งเนาะว่ามันเป็นแบบไดเอาไว้แต่งหนะ้ชาชาลัลเบอร์เบใบดเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายนี่เลยก็คือหน้าตาแอปที่เฮาเข้ามาตอนแรกเนาะเข้ามาตอนแรกเนาะมันจะมีรูปที่ว่าเฮาทาย,ายหลายๆรูปเนาะเฮาสามารถเลือกได้เลยว่าเฮาอยากแต่งรูปไหนตัวอย่างเนาะพี่ีก่อนเลือกรูปนี้ไปแล้วเนาะก็คือรูปนี้เห็นบ่รูปนี้อ ซึ่งนีน้ทายจาก iPhone เนาะซึ่งทายจาก iPhone โดยที่แปลว่าบ o d y size mode อ่าน portrait portrait ซึ่งทายผ่านเลนนวายโดยตรงมันจะเห็นให้แบบภาพบ่ได้เป็นหน้าชัหลังรือซึ่งเขาสามารถอ d ดดิได้ตามหลังเนาะโดยแอปตัวนี้สามารถเห็นได้เดี๋ยวเขาจะมาจําลองให้เบิ่งก็คือเนาะเข้ามาแล้วมันจะมี AI ประมวลให้เลยว่ามันจะประมวลว่าตัวใดเป็นแบ r กราวตัวใดเป็นโมเดลหรือว่าอ็อบเจกต์นั่นเองซึ่ง่านผู้ชมเห็นตอนนี้เนาะกัตัวที่ว่าเป็นอ็อบเจกต์นั่นก็คือมือนั่นเองซึ่ง แอปตัวนี้นะมันจะมีการประมวลไ้แล้วน be right right ี่เห็นบอกถ้าเขาดึงเอฟนี่ขึ้นหลังทั้งหลังของของฮุมนี่ก็จะเบลอเห็นบอกตัวแบบของเขาก็คือออบเจกต์ของเขาเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาทันทีมือมือมือในฮุมนี่ก็จะเด่นขึ้นมาทันทีและส่วนฟีเจอร์ต่อไปเนาะก็คือเป็นฟีเจอร์ที่เขาสามารถเลือกโบเก้ทั้งหลังก็คือแบบว่าเป็นโบเก้เป็นไฟกลมๆที่เขาถ่ายฮุบหน้าชัดหลังเบิดแล้วมันจะมีโบเก้ทั้งหลังเนาะเขาสามารถเลือกให้เป็นแบบโบเก้แบบหกเลี่ยมหรือว่าม้วนหรือว่าเป็นฮง อ่าเข้ามาเชฟนี่ฟังก์ชันของเชฟเนาะก็คือเห็นบอกมันจะมีโบเกลล้เลื่อเเลี่ยมก็คือสามเลียมสี่เลียมจนมีไปฮอดถึงหูบดาวหรือว่าหุบหัวใจหรือว่าหูบกระตู่นนั่นเองซึ่งตอนนี้เนาะเราจะมานําไส้ตัวอ่าโบเก้ตัวนี่โบเก้ตัวเป็นกลมๆเนาะเห็นบอกตัวนี้เนาะหุบนี้อาจหุบนี้เขาอาจจะบอกเห็นถึงโบเก้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นโบเก้มันจะขึ้นเฉพาะที่ว่ามีมีแสงทางด้านหลังเดี๋ยวเขาจะลองหุบใหม่เนาะอ่าเขาจะมาลองหุบนี้บิ่งอ่าหุบนี้ ซึ่งรูปนี้เนาะพิธีกรเองก็คือไปฮายกิ้งมาในเองก็ถ่ายผ่านโทรศัพท์น้องโบได้ถ่ายผ่านกล้องโปรแต่เขาจะเห็นไงฮูบนี้นะบึงคือถ่ายผ่านกล้องโปรนี่ก็คืออันดับแรกนาะเฮาก็ต้องเพิ่มเอฟให้มันก่อนเห็นบอกมันเริ่มละลายหลังแล้วเห็นบอกละลายหลังแล้วมันจะมีโบเก้เห็นบอกแล้วมันมีโบเก้แบบนี้เขาสามารถเปลี่ยนโบเก้ให้มันเป็นโบเก้แบบวงกลมเห็นบอกเห็นบอกโบเก้ตัวนี้มันจะเป็นวงกลมให้ค่าแบบเขาใส่เลนส์แบบ แต่เลนนนั่นที่ว่าอยู่ในกล้องโปรนะมันมีหลายเลนเนาะบางเลนก็จะเห็ดให้แบบโบเก้ง้ามบางเลนกับโบเก้ละลายกัแล้วแต่แต่เขาสามารถแบบเลือกได้เลยว่าจำเป็นต้องใช้กล้องโปรก็เห็ดใหหุูมเฮาใหนโปรได้แล้วนอกจากนี้เนาะการโฟกัสนี่เขายังสามารถเลือกได้แบบแมนนวลก็คือแบบเขาสามารถเลือกสเปซของการโฟกัสเห็นบอกถ้าสมมุติว่าเขาเลือกตัวนี้กับโมเดลก็คือออบเจกต์เนาะก็คือข้าวพรเจ้าเองนี่ก็จะเบลอหรือว่าแล้ข้างหลังมันจะคมชัดเขาสามารถติ๊กได้เลย AI ตัวนี้สลัดแห้ง บอกไว้เลยว่าสลัดเฮงเขาสามารถติดแบบออโต้ได้เลยชึบโอเคเห็นบอกโปรอิเล่าลืมเนาะแอปโฟกัสตัวนี้เป็นแอปที่เฮาดาวน์โหลดฟรีแล้วแบบมีฟีเจอร์หลากหลายแล้วนอกจากฟีเจอร์ตัวนี้เนาะเฮายังมีแบบการแบบแต่งสีแบ็คกราวด์ที่ว่ามัน AI มันได้แยกสิ้นส่วนออกแล้วว่าอันแบ็ k กราวด์นี่เฮาสามารถแบบเพิ่มสีให้เข้มขึ้นหรือว่าใส่ดีเทลอื่นได้อีกเนาะมันเป็นฟังก์ชันตัวอื่นเนาะแต่ว่าฟังก์ชันตัวอื่นนี่ก็คือแบบ มันเป็นว i p เราต้องได้ซื้อโปรเนาะในการอัลล็อกฟังก์ชันต่างๆซึ่งในแอปมันก็เป็นแอฟรีเนาะแต่ว่ามันก็มีบางฟังก์ชันที่ผนล็อกไว้อยู่นั่นนั่นก็คือแบบโดยส่วนตัวก็คิดว่ามันก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นตัดไส้อยู่นะก็คือแบบเห็นบอลเลนส์มันจะมีเลนส์หลายๆแบบบว่าจะเป็นเลนส์แบบความโค้งของเลนส์หรือว่าขอบของเลนส์อีกตัวอย่างนี่ตัวอย่างทีน,งงนี้เห็นบอกไส้อันนี้มันเป็นไส่อ่ามันเปลี่ยนแบบการจําลองเลนส์ ็คือแบบเป็นการจำลองเลนส์นี่เขาจะลองไช้แบบแแนดออเอาเบิงเห็นบอกมันจะมีความแตกตา่างภายในตัวเลยถ้าเขาใช้แบบ normal เลนสก็คือแบบมันเป็นการแบบโฟกัสธรรมดาถ้าเขาเลือกเลนส์เขาสามารถเลือกได้ ขนาดถ่ายแบบอยู่กล้องมือถือเฮายังสามารถแต่งโปได้ผูซื้อว่าแอปนี้เทพอีหลีเนาะและทั้งหมดนี่ก็คือเป็นการแนะนำทริคดีจากแอปโฟกัสเนาะซึ่งแอปต่อไปเนาะแน่นอนเป็นแอปของ snapseed นั่นเองเขาจะมาเข้าแอป snapseed เนาะและนี่ก็คือหน้าตาของแอป snapseed เนาะเป็นแอปที่เอาไว้แต่งรูปนะมันกะความรู้สึกส่วนตัวเนาะแอป snapseed มันมีความคล้าย Photoshop เป็น Photoshop ขนาดน้อยที่แบบสามารถแต่งรูปได้แบบหลายอย่างเลยก่อนอื่นหมดเนาะเราจะเข้ามาแอปกันก่อนเนาะ เห็นอันนี้ก็คือหน้าตาการเริ่มต้นการใช้แอป Snapseed เนาะซึ่งแอป Snapseed นี่เขาเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เขาก็จะกดปุ่มกดส่วนใดก็ได้ของหน้าจอเนาะเพื่อมันจะมีป๊อปอัพขึ้นมานี่เห็นบหมป๊อปอัพขึ้นมาให้เลือกคูปแล้วเขาก็เลือกคูปเลย และนี่ก็คือหน้าตาของหน้าต่างของแอป Snapseed เนาะตัวนี้เครื่องมือชูก็คือมันมันมันจะเป็นเครื่องมือหลายๆตัวที่เขาสามารถนำใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นนี่ก็คือการปรับแสงปรับคอนทราสต์หรือว่าป light, รับไฮไลท์และซาโดเนาะนี่คือน,นี่เลยนี่มันจะอยู่ในนี่เห็นบ่กมันจะมีหลายๆอันถ้าเขาถ้าเขาจะปรับตัวไบรท์เนาะก็คือความสว่างนี่เขาจะรูดขึ้นรูดลงนี่ประมาณนี้ปัดปัดซ้ายปัดขวานี่นี่ถ้าปัดขวานี่มันมันจะเป็นการเพิ่มเนาะถ้าปัดซ้ายนี่มันจะลดลง แล้วต่อมาเนาะฟังก์ชันที่ว่าผู้ซื้อว่าส่วนตัวมักเป็นพิเศษก็คือตัวเป็น selective ก็คือการเลือกแต่งบางส่วนที่เขาต้องการเนาะ selective นี่มันจะเป็นคล้ายๆแบบไล่รูมเนาะที่ว่าเขาพ o อยหรือว่าเลือกจุดที่เขาต้องการที่จะแต่งก็คือเนาะสมมุติว่าเนาะอยู่ในตัวแบบจะมีคนหนึ่ง drop เนาะสมมุติว่ามีคนหนึ่ง drop เขาอยากให้กับเจ้าสว่างหรือว่ามีความขาวซิซ่าอยากให้แบบมีความบาลานซ์กันกับมูไม่อยากให้ตกเฟรมนี่เขาต่อย่างเลย อ่ะตัวอย่าง <ล among S 1> โมเดลคนนี้เลยนี่เขาสามารถติ๊กไซบนหนาเนาะติ๊กสซบนหนาแล้วมันจะมีวงกลมที่ว่าวงกลมเป็นสีแดงเนาะนี่วงวงกลมเป็นสีแดงแบบนี้อันนี้วงกลมสีแดงก็คือขอบเขตของการแต่งของมันเนาะถ้าวงกลมมันมีแต่ซัมนี่ก็แสดงว่าเขาสามารถปรับได้ขอบเขตนี้เขาจะเพิ่มความสว่างให้ใบหน้าแล้วเนาะเห็นบ่ใบหน้าแล้วสว่างขึ้นมาทันทีเลยถ้าสมมุติว่าคนอื่นยังบบาลานกันเขาสามารถปรับได้อีกนี่เขาจะเลือกเนาะต่อมานี่เขาจะเลือกนี่คนนี้เนาะโอเคเนาะ พิธีกรเองนี่แหละคือกันบอกก็คือขั่นแหละพิธีกรเองโอเคแล้วเขาจะเลือกติ๊กใส่ส่วนของใบหน้าเนาะให้ใบหน้ามีความสว่างเขาก็จะซูมออกซูมเข้าเพื่อจะเลือกขอบเขตของการแต่งภาพนั่นเองนี่ก็คือเห็นบอกการเพิ่มสว่างในจุดท,ที่เขาต้องการแล้วน,นอกจากการเพิ่มความสว่างแล้วเขายังสามารถปรับคอนทราสต์ปรับคอนทราสต์ระกะเพิ่มความเข้มของสีได้น้ำอีกเห็นบอกเดี๋ยวเขาจะเปรียบเทียบความแตกต่างให้หบึงเห็นบอกมันมีความแตกต่างกันเห็นบอกและก็เน,นียนน้ำอีก ผู้สิกว่าแอปนี้มันเป็นอยียงที่แบบเป็นแค่ค่าแบบ Photoshop ขนาดย่อเป็นไรทลูมขนาดย่อแบบมีเครื่องมือครบทุกอย่างเลยเพราะว่าเพราะว่าจะเป็นการลบออบเจกต์แอปนี้ก็มีคือกันลบออบเจกต์ที่เขาบ่ต้องการหรือว่าลบสิ่งที่แบบบ่ต้องการให้อยู่ในเฟรมออกนี่เขาจะสาธิตตัวอย่างการลบเนาะแต่คือนี่ตัวนี้เลยสมมุติเขาจะลบเสื้อตัวนี้ออกเนาะเขาก็สามารถลบได้เลยเห็นบอกหายวับเลยก็คือแบบ แอปนี้แอป Snapseed นี่มีทุกอย่างครบในแอปเลยค่าแบบ all in one ทานผสมนั้นสามารถดาวน์โหลดได้แล้วแอปนี้เป็นแอปฟรีคือกันฟรีทุกอย่างเลยอยากบอกเลยแอปนี้เป็นแอปที่ฟรีทุกอย่างสามารถดาวน์โหลดได้แบบแบบฟรีหลีแบบฟังก์ชันทางในนี้บบมีกักทุกอันใซฟฟรีทั้งหมดเลยและทั้งหมดนี้ก็เป็นการนําเสนอแอปดีๆหรือว่าทริคเด็ดๆของการนําใช้แอป Snapseed นั่นเองและทริคต่อมานั่นก็คือการดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok เนวไหนโบให้มีไลน์น้ำแน่นอนเนาะ ข้าพเจ้าจะมาแนะนําทริคตัวนี้เพราะว่ามันเป็นทริคตัวสุดท้ายนี่มันเด็ดอีเลคิดว่าหลายๆคนเนาะอาจจะดาวน์โหลดทริคจากทิกตอกไปโพสอยู่อ่าไอจีสตอรี่หรือว่าไปโพสอยู่ใน a c e b o o k เนาะหรือว่าเอาไปใส้ในการตัดต่อว,วิดีโอแล้วมันจะมีลายน้ำเนาะโดยส่วนตวก็คิดว่าการมีลายน้ำมันก็ดีคือกันโดยการแบบให้เครดิตว่าเอามาแต่ใส่แต่บางคนอาจจะเอาไปใส้แบบในงานอื่นโดยที่ไม่ต้องการลายน้ำนี่แน่นอนทริคตัวนี้เขาจะมาแนะนํา เขาจะมาเริ่มการแบบเข้า TikTok กันก่อนเลยเขาจะมาเลือกคลิปที่เขาต้องการใน t i k ต o k เนาะอันดับแรกเปิดไปเปิดไป t i k t o อเนาะแล้วเราจะเห็นเปิดไป TikTok แล้วเขาก็เลือกวิดีโอที่เขาต้องการเนาะอาและนี่ตัวอย่างก็คือเขาเข้ามาใน Channel ของ Action Pro Channel อยู่น t i k t อ k อย่าลืมเนาะไป Follow แอคเคาท์นี่แอคเคาท์แอคชั่นโปรเนาะทานสามารถติดตามคลิปดีๆหรือว่าคลิปดีเด็ดจากชาแนของเขาได้และนี่ก็คือคลิปตัวอย่างเนาะที่เขาจะมาทดลองในการดาวน์โหลดแนวใดให้คลิปนั้นบมีลายน้ำอันดับแรกเนาะอย่าลืมเนาะเขาต้องไป Copy Link วิดีโอนั่นๆก่อนกด Copy Link เนาะโอเคอืมก๊อปปี้ลิงแล้วแล้วเขาเข้าไปเว็บไซต์จื้อไว้ให้ดีเด้อฟังไว้ให้ดีฟังไว้ให้ดีนั่นก็คือเว็บไซต์ s n a p c t i c app การสะเปล่าเว็บไซต์ของตัวนี้ก็คือ s, s n a p t i k a w p snaptic app นั่นเองเขาจะเข้ามาโหลดอยู่ในเบราว์เซอร์ของ Brave จะบอกเนาะเป็นอันนี้จะบอกเป็นพาทของพาทแยกเนาะก็คือเบราว์เซอร์เบรฟนี่เป็นเบราว์เซอร์ที่แปลว่าดีหรีอแบบไส้แบบจะบ่มีโฆษณามากันหรือว่าจะบ่มีแทร็กจากแอดอื่นๆมาแทรกซ้อนเนาะนี่เลยนี่ก็คือหน้าหน้าตาของเว็บไซต์ของ snap snaptic นั่นเองซึ่ง เว็บไซต์ตัวนี้มันเป็นเว็บไซต์ที่เขาสามารถนำไซต์ฟรีเป็นเว็บไซต์ที่เอื้ออำนวยในการดาวน์โหลดโดยโบมีลายน้ำนั่นเองและนี่ก็คือหน้าต่างของมันเนาะเขาจะมาแปะลิงก์ลงไปเลยอ่าเขาจะเพิ่มลิงก์เขาลงไปและตอนนี้เขาก็แปะลิงก์เขาลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเขาจะมาดาวน์โหลดกันเลย โอเคเห็นบอกหลังจากเขากดดาวน์โหลดแล้วมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เขาดาวน์โหลดเขาสามารถเลือกได้เลยว่าเขาจะเอาเซิร์ฟเวอร์ไหนเขาจะเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะแอปนี่เว็บไซต์นี้มันเป็นเว็บไซต์ฟรีเนาะมันจะมีโฆษณาขันอยู่แล้วโอเคเขาจะมาลองดาวน์โหลดเลยโอเคตอนนี้วิดีโอกระถืกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเขาจะมาเช็คเบอร์น้ำกันว่าวิดีโอนั้นมีลายหน้าบออาแล้วนี่ก็คือวิดีโอที่เขาดาวน์โหลดเมื่อกี้นะจาก Action Pro Channel เห็นบอ เป็นทริปที่บ่มีลนยน้ำเลยสนั้นแล้วเนาะทริคนี้ฮู้สึกว่าเป็นทริคที่ว่าเด็ดอีลีในการดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok ให้บ่มีรลายน้ำเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นทริคดีๆหรือว่าแอปเด็ดๆเนาะที่มาแนะนําให้ทานผู้ชมในฮู้เนาะอย่าลืมเนาะในเบรกถัดไปเนาะครับเป็นเบรกที่จะพาทานผู้ชมมา unbox new gadget มันจะเป็นแกดเจ็ตอะไรนั้นอย่าลืมติดตามในเบรกต่อไป ล้วก็กลับเข้ามาใน b r e กสุดท้ายของรายการแล้วเนานะทางผู้สม้พูดว่าเป็น b r e เกี่ยวกับอย่างนีนเนาะเป็น b r e กที่จะพาทุกท่านมา review new gadget หรือว่า unbox new gadget นั่นเองและเมื่อนี้เนาะเราได้หา i เทมสุดพิเศษจากเคปาซาเนาะที่จะมา unboxing ในเมื่อนี้เนาะและนั่นก็คือ i เทมสุดพิเศษนั่นก็คือมีซื้อว่า oppo reno 8 t นั่นเองและในเมืองบดนลนี้เนาะ oppo เพิ่นได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือว่า s e r i e ์ใหม่ของตัวเองในเมืองบดุลที่แสงลาวคาเฟ่นั่นเองซึ่งรู้สึกว่า OPPO Reno ที่ว่าออหมมานี่ก็มีฟังก์ชันอย่างหลายๆอย่างและมือนี้เราจะมา unboxing พร้อมๆกันเลยว่ามันมีอย่งคักอว่มมีอย่างเด็ดๆอยู่ในนี้เราจะมาเบิดน,น้ํากันโอเคเนาะพ่อหนึ่งยังที่จะมา unboxing มาพร้อมกันเปิดเปิน้วกันนั่นเองโอเคเนาะพ้อหนึ่งบอลพร้อมเราจะเปิดเลยโอเคนะเนาะเาจะมาเริ่ม unbox เปิ้ํากันย yeah. ่าท่าฮาฮ่าฮ่ OPPO Reno 8ที่เนาะเขาจะมาเบิขทางในว่ามีอีย่างเนี่ยที่เพิ่นแถมมาในกล่องโอ้โหรูห้ซึกว่าโคตรพิเศษเลยหาก็บฮู้ว่าเพิ่นแถมเคสให้นำ้ำ <Wow. S 1> เป็นเคสที่ทาง OPPO เนาะที่เพิ่นแถมมาในกล่องให้พ้อโอ้โหรูห้ซึกว่าแบบโคตรว้าวเลยที่แบบบ่คิดว่าเพื่อนจะแถมให้เป็นเคสแท้อีกจาก OPPO Official เนาะที่เพิ่นแถมเข้ามาในในกล่องอันนี้ก็คือตัวเครื่องเนาะ อ่านี่คือตัวเครื่องของ oppo reno 8ปที่เนาะซึ่งภายในกล้องนี้มันก็ะจะมีแบบพวกหัวสากเนี่ยแนเนานะ oppo เพิ่งยังแถมหัวสากให้อยู่แล้วก็มีสายสากอยู่ใน,นเนาะก็คือบางค่ายเนาะบางค่ายเพิ่งก็ยังกักอยู่กะคือแบบเพิ่งจะบาแถมหัวสากแล้วเพิ่งจะมีเ่สายสากเนาะก็คือตอนนี้ oppo เพิเ่งยังแถมมาอยู่กับคูณสิว่า ยังว่ายังพิเศษอยู่นะมีหลายๆยูเซอร์หรือว่าหลายๆทานที่ว่านําไส้แบบบางค่ายเนะเาะเพื่อนยังเพิ่นบ่ได้แถมให้กะได้ไปซื้อเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ออ p โปนี่รู้สึกว่าเพิ่นแถมให้กะคือ <Y> ah <oo> ดีเลยเขาจะมาเบ่งตัวเครื่องมันงแกเนาะว่าข้างในเครื่องมันจะมีอย่างเนาะเล็กจิ้มซิมเนาะมีหัวสากและข้างในนี่ก็จะมีสายสากนะมีในกล่องนี่คู่มือการนำไส้เนาะที่ว่าเพื่อนแถมมาพร้อมตัวเครื่องนี่และนี่ก็คือพระเอกของเขาเนาะโคตรหรูลาเลยเห็นบ มีความพรีเมียมอยู่ในโตวผู้สึกว่าการดีไซน์นี่ดีไซน์ได้ดีแบบกอามีการเกลียสีการเล่นเงาผู้สึกว่าโ,โหแบบถือว่าจัดจัดวาดีนแหละที่ว่า oppo เพิ่นได้เหตุออกมาเนาะมีรูปนางลักษณะที่แบบดีไซน์ได้งามการถือแบบมีความพรีเมียมมีโตวเห็นบ่แล้วเขาจะมาเปิดเครื่องกันเนาะแน,น่นอนเนาะ OPPO Reno นี่จะมีหน้าจอกว้างถึง6.7นิ้วที่แสดงผลด้วยหน้าจอ AMOLED ที่เป็น10ปิดที่มีเสษสีสูงถึง1.7ล้านพันเสรียสีเองนั่นจะเห็นเหราสามารถเบิ่งสีหรือว่าเบิ่งคลิปวิดีโอที่มีหลายเส,สีนั้นรู้สึกว่า ฟินละอินไปกับสิและนอกจากนี้เนาะในตัวเครื่องนี้จะเป็นการนำใส่ ColorOS แบบ13เนาะอ่าเวอร์ชัน13ที่รันด้วย Android เวอร์ชัน13ซึ่งเป็น Android รสุดที่ฟัง Android ได้ผลิตออกมาตอนนี้เนาะและแน่นอนเนาะ เป็นเจนใหม่หรือว่ารุ่นใหม่นี่ก็อาจจะนำไส้แบบ1ิ s สแนปดากอนแน่นอนทุกคนอาจจะหู้นะว่า10 s ส a p d ดากอนมันเป็นชิปที่ผลิตจากบริษัทควอคอมเองเพิ่นเป็นชิปที่แบบเก่งในเรื่องการแบบพัฒนาชิปเพชรให้แบบโทรศัพท์เฮานั้นรับรองหลายๆฟังก์ชันหรือว่ารับรองหาจีเองซึ่งชิปตัวนี้เนาะเป็นชิปส nap ดากอนโฮก้หีที่ว่ารับรองการไส้หาจีภายในตัวเนาะและนอกจากนี้เนาะภายในตัวเครื่องเนาะยังมีแบตเตอรี่สูงถึง 4,800มิลลิแมป์เนาะยังสามารถสากสากไว้ได้อีกหรือเฮาเิ้ร์่าฟฟาชาร์จส,สูงถึง67วัตต์นั่นเองแล้วกล้องกล้องหลังนี่มีความละเอียดสูงถึง 108ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวด้วยค่า F 1 7และส่วนกล้องหน้าเนาะจะมีความละเอียดอยู่ที่32ล้านพิกเซลเนาะ <Wow. S 1> ซึ่งกล้องหลังนี้มีความพิเศษเนาะก็คือสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ได้ด้วยอัตรา30เฟรมเรทและ60เฟรมเรทต่อวินาทีนั่นเองส่วนกล้องหน้านั้นก็สามารถอัดวิดีโอด้วย Full HD ด้วย30เฟรมเรทต่อวินาทีนั่นเองและโดยรวมนี่รู้สึกว่า Oppo Reno 8ที่นี้มีดีไซน์ที่หรูหราแฮงและรู้สึกว่า ขอบนี่อลูมิเนียมเนาะจับแล้วหูสึกถึงความแบบพรีเมียมในตัวนะเบื้องดีไซน์แล้วหูสึกว่าพรีเมียมอีหลีแล้วเขาจะมาเบิ้งเนตัวกล้องทางในนี้มันจะถ่า,ายหูแบบขักเป็นไหนหรือว่ามันจะถ่ายวีดีโอได้คักเป็นไหเขาจะมาเบิ้งน้ำกันโอเคและวซ่งภายในภาพเนาะจะประมวลได้แค่48ล้านพิกเซลเนาะทีเพิ่นได้เคมมาเนาะและนี่ก็คือภาพที่เขาถ่ายจาก oppo reno 8t เนาะซึ่งเป็นภาพที่รายละเอียดของภาพ ถือว่าคมเนาะซึ่งภาพนี้สามารถประมวลได้สูงสุด U T 48ล้านพิกเซลเนาะเขาจะมาลองอินดิมวลกันผ้สึกว่าสีสันู้สิกว่าสีสันสวยงามเว้ยในการแบบอัดผ่านกล้อง Oppo ตัวนี้ผ้สึกว่าโฟกัสก็ไวอีหลีู่้สึกว่าแบบกล้องตัวนี้ผ้สึกว่าโฟกัสไวโฟกัสไวอีหลี่เนาะนี่เห็นบอกอันนี้ก็คือคลิปที่เขาถ่ายจาก Oppo Reno 8T เนาะโดยส่วนตัวู้สึกว่าการโฟกัสของกล้อง Oppo ที่ว่าเป็นซีรีส์ล่าสุดตัวนี้ผ้สึกว่าเพิ่งับโฟกัสไวขนา ผมู้สึกว่ามีความแบบฟิลลิ่งคือแบบหาคําเชียบมาได้พู้สึกว่ามีความแบบสามารถเทียบกับรุ่นรุ่นอื่นๆได้นะความรู้สึกส่วนตัวและภายในตัวเครื่องเนาะเพื่อนยังให้แลมให้อยู่8 g กิกและล้อมต่าสุดอยู่ที่อยู่กิกและสูงสุดอยู่ที่2 5 6กิกและทานยังสามารถเพิ่ม micro sd c a r สูงถึง1เทเลบต์โอ้โหกับคู้สึกว่าการเพิ่มมา m i โคร i อด a r กั t ยูทีหนึ่งพันเทลไบต์ก็หูสึกว่าพันฮับได้สูงอิลีแต่โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าความจุที่มีที่มีมาให้2 5 6หสกิกนี่ก็คือว่าเหลือเฟือแล้วสำหรับการรคคอร์ดวิดโอหรือว่าทายหูเนาะหูสึกว่า oppo reno แปดชิ้นนี่ก็จัดว่าเด็ดอิลี เบึงดีไซน์อย่างทุกอย่างก็รู้สึกว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามากเนาะแต่ลืมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเนาะในพอร์ตนี่ก็คือเป็นพอร์ต Type C เนาะเป็นพอร์ตไท p e ซที่แบบว่าอุ่นทาย้อมูลได้ไวและก็สามารถรับ้องแบบการสากแบบฟาชาร์ได้แบบสูงถึง67วัตต์นั่นเองและส่วนของหน้าจอเนาะเป็นหน้าจอดีไซน์แบบหน้าจอแบบ As ซ h i g l a s s แน่นอนเนาะเป็นหน้าจอที่แบบทันสมัยรู้สึกว่าเศษสีแบบมีความละเอียดกันแน่นอนเนาะ พิ่นท้าหน้าจออัมโมรดแบบ10บิตโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเศษสีที่หน้าจอที่เพิ่นแสดงนะตอนนี้รู้สึกว่ามันมีความละเอียดสูงเพราะว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดแบบ 2K โดยส่วนตัวแล้วเนาะทั้งหมดนี้การอันบ็อกซ์การอันบ็อกซ์ Oppo Reno 8ที่นี่โดยส่วนตัวคิดว่ารู้สึกว่ามาเงินการออกแบบดีไซน์บว่าจะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังที่แบบให้ความละเอียดสูงแล้วก็แบบมันมีความพรีเมียมในตัวด้ทยาผสมผ็มนบ่เศษสีที่แบบว่ากระเจ้าเล่นกับเศษส,สีให้มันมีความพรีเมียม พรีเมียมหลายขึ้นแล้วก็มีขอบแบบอลูมิเนียมโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าให้คะแนน UT 9เต็ม10เลยก็บหูซึกแบบบางมีความแบบบางแล้วก็มีความแบบ ทันสมัยดีนะมีความพรีเมียมในตัวและแน,น,น,กกน,น่นอนเนาะการอันบ็อกซิ่งในอีพีนี้เนาะก็เป็นการอันบ็อกซิ่งที่แบบผู้สึกว่าพิเศษหลายที่ทางเคพาซาเพื่อนีมอบนิวแกจเจตที่แบบว่าให้มารีวิวแบบทันทันเหตุการณ์เลยก็คือ Opp o p p พ e r ์เรนี่หายก็เปิดตัวฮาก็ได้มารีวิวกันเลยทีเดียวเนาะและทั้งหมดนี้เนาะก,ก็เป็นการรีวิวนิวแกจเจตเนาะที่เฮาได้หับมาจากเคพาร์ซานั่นเองซึ่งเป็นไอเทมที่สุดพิเศษที่ปีซื้อว่า Oppo Reno ร 8T นั่นเองและตอนนี้เนาาารรยกกออ่ฐฐของขง็ เบิดเวลาไปเพียงเท่านี้เนาะแต่อย่าลืมเนาะทานูุชมนั้นยังสามารถติดตามรายการแอดดิทีของพวกเขาได้ที่ซองทางกอกกกทีวี TV, เนาะและนอกจากนี้ทานูุชมนั้นยังสามารถอัปเดต้อมูลข่าวสารในที่เพจแอดไอที IT นั่นเองอย่าลืมเนาะ EP ถัดไปเขาจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารตัวใดหรือแนะนาทริคตัวใดอย่าลืมติดตามใน EP ต่อไป